สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูคือสองสาวสวยจากเรื่องโปเกมอนนะครับ อยู่ใน มูฟวี่ ห้า เป็นสาวสวยที่มีชื่อว่าซันน่ากับริองครับ ซึ่งสองคนนี้นะครับผมมีบทบาทอยู่ในโปเกมอน มูฟวี่ ห้า เทพพิทักษ์แห่งเมืองหลวงวารีครับผมเออซึ่งเทพพิทักษ์แห่งเมืองหลวงวารีในมูฟวี่นี้นะครับคือลาติอัสแล้วก็ลาติโอสนะสองตัวนี้เป็นโปเกมอนในตำนานที่มีบทเด่นอยู่ในของภาคนี้นะครับเออแต่ว่าพวกเขาเนี่ยแน่นอนครับผมบุคลิกของลาติอัสลาติโอสเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่ใช่ตัวร้ายแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องมีตัวร้ายที่มาดำเนินเนื้อเรื่องสื่อให้เห็นถึงการจะมาคุกคามโปเกมอนในตำนานสองตัวนั้นนั่นเองครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูเรื่องราวของซันน่าและก็ริองนะครับว่าเขาจะร้ายแค่ไหนแล้วก็ทำให้เกิดหายนะมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยก่อนอื่นเราก็มารู้จักภาพรวมของ movie นี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับว่าทิศทางเนี่ยมันจะไปในทางไหนได้บ้างใน movie ของภาคนี้จะมีการพูดถึงไอเทมชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่าหยดน้ำแห่งจิตใจครับซึ่งหยดน้ำแห่งจิตใจอันเนี้ยมันเป็นไอเทมที่มีอยู่ในเกมจริงๆด้วยนะครับผมถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Soul Dew นั่นเองครับโดยเป็นไอเทมที่เอาไว้ให้ลาติโอสแล้วก็ลาติอัสได้ถือเพื่อที่จะแสดงเอฟเฟกต์นะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์แต่ละ gen มันก็เปลี่ยนแปลงไปนะถ้าเป็นของภาคแรกสุดที่ลาติอัสกับลาติโอสมีบทเลยก็คือ Ruby Sapphire Emerald หรือก็คือเป็น gen สามเนาะถ้าใน gen สามลาติโอสกับลาติอัสถือก็คือพลังโจมตีป้องกันพิเศษก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเอาเป็นภาคล่าสุดอย่าง Scarlet Violet นี้เวลาที่ลาติโอสกับลาติอัสถือนะครับผมพลังโจมตีของประเภทมังกรกับประเภทพลังจิตก็จะเพิ่มขึ้นครับก็คือประเภทของลาติอัสกับลาติโอสมัน stat พลังจิตแล้วก็มังกรอยู่แล้วเนาะแล้วพอถือหยดน้ำแห่งจิตใจเนี่ยก็คือจะทำให้พลังอำนาจการโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองครับตำนานมีการเล่าว่าหยดน้ำแห่งจิตใจอันนี้นะครับผมมันจะเป็นหยดน้ำที่ควบคุมการมีอยู่แล้วก็รักษาสมดุลความเป็นไปของเมืองที่มีชื่อว่าอาโตมาเล่ครับซึ่งเมืองอาโตมาเล่นะครับก็คือเป็นเมืองหลักที่ซาโตชิทาเคชิและก็คาซึมิเนี่ยมีเรื่องราวการมาผจญภัยในเมืองนี้ของ movie นี้ครับแล้วไอ้เมืองอาโตมาเล่ที่มีหยดน้ำแห่งจิตใจเนี่ยมันก็จะถูกเก็บไว้ในส่วนลับโดยคุ้มครองดูแลโดยตัวละครอีกสองตัวครับผมนั่นก็คือคุณลุงที่มีชื่อว่าวองโกเล่เนาะแล้วก็จะเป็นสาวน้อยที่มีชื่อว่าคานอนครับสองคนเนี้ก็จะมีลาติอัสกับลาติโอสอยู่ในการดูแลคุ้มครองด้วยก็คือแบบว่าเหมือนกับพึ่งพาซึ่งกันและกันโดยที่ว่าลาติอัสกับลาติโอสเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นตัวตนลับนิดนึงนะครับที่ว่าตัวของคุณวองโกเล่ก็ไม่ค่อยอยากจะให้ลาติอัสกับลาติโอสไปโผล่กับโลกภายนอกสักเท่าไหร่ก็คืออยู่ในสวนแห่งความลับนี้ไปแล้วก็ในสวนลับนี้มันก็จะมีไอ้หยดน้ำแห่งจิตใจอันนั้นถูกผนึกเอาไว้ซึ่งหยดน้ำแห่งจิตใจเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บมันอาจส่งผลให้เมืองอาโตมาเล่นี้จมลงสู่ใต้สมุทรเลยทีเดียวเชียวนะครับเออเรียกว่ามีภัยพิบัติทางผืนน้ำที่กำลังรออยู่ถ้าเกิดว่าเอาไอ้ส่วนหยดน้ำแห่งจิตใจนี้ไปใช้ในทางที่ผิดนั่นเองครับระหว่างเนื้อเรื่องเราก็จะได้เห็นว่ามีลาติอาสที่เขาออกไปปลอมตัวเป็นคานอนนะครับผมไปเดินเล่นในเมืองแต่เท่าที่เป็นข้อสังเกตแล้ว เขาเนี่ยเวลาปลอมตัวเป็นมนุษย์เขาก็จะไม่สามารถพูดได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นข้อสังเกตที่ซาโตชิเนี่ยพอได้เจอปุ๊บก็จะได้มารู้กันในภายหลังเนาะแล้วตามเนื้อเรื่องก็จะมีการอธิบายว่าพลังของลาติอาสพลังของลาติโอสเนี่ยก็ถือว่ามีส่วนในการที่จะ control ไอ้ส่วนหยดน้ำแห่งจิตใจในของสวนแห่งความลับนี้เนาะแล้วมันก็จะเชื่อมโยงไปยังไอ้สิ่งที่อยู่ในสวนนี้ด้วยก็คืออุปกรณ์ยุคโบราณที่สามารถเอาพลังของลาติโอสกับลาติอาสมาใช้ในการขับเคลื่อนหยดน้ำแห่งจิตใจอันนี้ซึ่งที่จริงหยดน้ำแห่งจิตใจณเวลาเนี้ยมันควรจะทำให้เมืองสงบสุขไปแล้วแต่สุดท้ายก็คือจะโดนสาวสองนางอย่างซันน่าและก็ริองนั่นแหละครับที่เขามาทำให้เกิดความอาเพศของเมืองนี้เข้าซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นประเด็นด้วยว่าพวกซาโตชิก็จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับว่าเดี๋ยวลาติโอสกับลาติอาสก็จะต้องตกอยู่ในอันตรายเนาะเดี๋ยวเนื้อหาตรงนี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวไว้คุยกันใน chapter ต่อๆไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมต้องมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักสองสาวสวยหัวขโมยสองคนนี้นะคือซันน่าและก็ริองนะครับสองคนนี้เอาจริงๆคือเป็นพี่น้องกันเลยครับเป็นพี่น้องที่ก็มีความรักมีความห่วงใยให้กันแต่มันก็จะมีความแบบว่าตัวร้ายใส่เข้ามาเนาะพอเป็นตัวร้ายเป็นหัวขโมยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบทบาทของอีโก้ความหยิ่งเล็กๆน้อยๆที่ว่าพอเราทำตามแผนมีความเสี่ยงนู่นมีความเสี่ยงนี่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดซีนการทะเลาะของสองพี่น้องนี้อยู่เป็นระยะระยะนะครับแล้วทีนี้เนี่ยซันน่ากับริองที่เขาดำเนินแผนการไปเนาะเราก็จะได้เห็นว่าพวกเขามีความสามัคคีกันดีงามมากๆเนาะแม้ว่าจะมีมุมที่ว่าริองเนี่ยครับผมผู้เป็นน้องสาวก็จะเหมือนทำหน้าที่หลักนะครับผมในการขับเคลื่อนพวกยานพาหนะไปทำหน้าที่ต่างๆกันหน้าที่การขโมยสิ่งนู้นสิ่งนี้มาให้สองพี่น้องอย่างเราได้ครอบครองนะครับซึ่งการเป็นหัวขโมยของสองคนนี้เนี่ยเขามาที่อาโตมาเล่โดยบังเอิญแล้วก็มามี story เฉยๆครับที่จริงเนี่ยพวกเขาสองคนก็เป็นหัวขโมยที่มีการผจญภัยไปยังที่นู่นที่นี่โดยที่ว่าคนที่เป็นผู้นำหลักๆก็จะเป็นพี่สาวนะครับพี่สาวอย่างซันน่าเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบรักสวยรักงามด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของการขโมยแน่นอนครับมันก็จะต้องมีเรื่องของการขโมยพวกเงินพวกทองอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของการขโมยหลายๆครั้งเนี่ยก็จะเน้นไปยังสิ่งสวยงามที่มีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าจะเป็นเงินทองเปล่าๆเลยครับผมซึ่งในฐานะความเป็นหัวขโมยของสองคนนี้นะครับและด้วยการเป็นหัวขโมยของเขาเนี่ยถ้าเทียบสเกลแล้วมันก็จะไม่เหมือนกับองค์กรชั่วร้ายองค์กรพวกแบบแก๊งอควาแก๊งแมกมาแก๊งร็อกเก็ตอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วการกระทำการสองคนมันก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยครับผมโชคดีว่าสองคนเนี้ยเขาก็มีการคิดค้นพวกอุปกรณ์ต่างๆทำให้พวกเขาทำงานได้ง่ายขึ้นเนาะถ้าเป็นอุปกรณ์หลักๆเลยก็อย่างเช่นอ่าเรือที่มีการใช้ในการขับเคลื่อนอยู่ในเมืองอัลโตมาเล่นี้เพื่อตามล่าลาติอาสแบบนี้นะครับหรือกระทั่งว่าเขามีแว่นที่สามารถตรวจจับพวกโปเกมอนได้เลยทีเดียวเชียวครับผมคือตามอธิบายในเนื้อเรื่องที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าลาติอาสเขาสามารถปลอมตัวเป็นมนุษย์ได้แต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปมองไกลๆก็คือจะไม่รู้นะครับแต่ว่าด้วยซันน่ากับลีองเนี่ยเขาก็จะมีแว่นพิเศษที่บ่งบอกได้ว่าโอเคลาติอาสจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ตามปกตินะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าแว่นนี้มันส่องตรวจจับอุณหภูมินั้นก็จะรู้ได้ทันทีว่ามนุษย์คนนั้นไม่ใช่มนุษย์เป็นลาติอาสที่ปลอมตัวมา ซึ่งก็ทำการบ้านมาอย่างดีนะครับสองคนนี้เพื่อที่เขาจะมาขโมยใช้พลังของหยดน้ำแห่งจิตใจครับผมซึ่งหยดน้ำแห่งจิตใจตรงนี้นะครับพลังของมันที่ค่อนข้างโอเวอร์โอวังขนาดที่ว่าทำให้เมืองทั้งเมืองจมลงสู่มหาสมุทรได้เท่ากับว่าการได้พลังยิ่งใหญ่มานี้ในการครอบครองสองคนนี้เขาก็จะคิดไปกระทั่งที่ว่ามันสามารถที่จะทำให้พวกเราเนี่ยยึดครองโลกได้เลยหรือเปล่านี่นะเออก็จะคิดเว่อร์ไปประมาณนั้นก่อนนะครับเออแต่ความเป็นไปได้ก็ไม่ใช่ศูนย์ซะทีเดียวนะพอดูแล้วพลังจากหยดน้ำแห่งจิตใจอันนี้ที่มีพลังของลาติโอสกับลาติอาสขับเคลื่อนได้มันก็น่าจะสร้างความเดือดร้อนให้กับโลกนี้ได้อยู่พอสมควรเลยครับและอีกอันนึงก็คือความโด่งดังของสองพี่น้องนี้นะคือโคจิโร่ของแก๊งร็อกเก็ตนะครับก็จะบอกอยู่ว่าสองคนเนี่ยเป็นหัวขโมยมืออาชีพเรียกว่าในบรรดาหัวขโมยนะคือเป็น number one เลยครับการที่ตั้งว่าเป็น number one ตรงนี้นะครับก็คือเหมือนกับเป็นการบรรยายสรรพคุณนั่นแหละว่าสองคนนี้เขาจะเป็นลักษณะของขโมยของมากกว่าขโมยโปเกมอนครับและคราวนี้ผมก็จะพาทุกคนมาสู่เรื่องราวเรื่องหลักที่ได้มาพบเจอกันทั้งพวกแก๊งหัวขโมยด้วยแล้วก็ลาติอัสลาติโอสคานอนแล้วก็คุณบองโกเล่นะครับดั้งเดิมแล้วเนี่ย movie นี้นะครับมันจะเล่ามากับการที่พวกซาโตชิได้มาถึงเมืองแห่งน้ำแห่งนี้ก็คือเมืองอาโตมาเล่ซึ่งดูแล้วเมืองอาโตมาเล่นะครับก็จะมีแบบว่าน้ำไหลเวียนผ่านไปผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีกีฬาแข่งในเส้นทางน้ำที่มีการผ่านในจุดนี้เราก็จะได้เห็นว่าตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องนี้นะครับซาโตชิคาซึมิก็ลงแข่งกันใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีช่วงที่ว่าไอ้ลาติอาสลาติโอสมาเล่นๆกับพวกมนุษย์ตรงนี้นะครับมีการมาหยอกเย้ามีการมาดึงซาโตชิให้แบบว่าสามารถเล่นสกีได้เร็วมากแต่สุดท้ายแล้วคือแกล้งไปอีก step หนึ่งก็คือให้ซาโตชินั้นหลุดออกนอกเส้นทางคาซึมิก็เป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันในรอบนั้นๆไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วทีนี้ก็โอเคเมื่อการแข่งจบลงปุ๊บก็เดินเที่ยวกันในเมืองนิดนึงอ่ามีการขี่เรือนะครับโดยจะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณโรซี่คุณโรซี่ก็พาคาซึมิทาเคชิซาโตชิไปล่องเรือทัวร์เมืองนิดนึงแล้วก็จะมีช่วงที่ซาโตชินั้นแยกตัวออกมาและได้เจอกับผู้หญิงที่มีชื่อว่าคานอนครับผมซึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นคานอนแต่มันคือลาติอัสที่ปลอมตัวมาแล้วทีนี้ไปจ๊ะเอ๋กับสองนางนั้นที่เป็นหัวขโมยนะครับซันน่ากับริองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะจับตัวลาติอัสที่อยู่ในร่างมนุษย์นั้นแล้วซาโตชิเองเนี่ยก็มาช่วยเอาไว้ซึ่งพอช่วยตรงนี้เสร็จแล้วนะครับสองหัวขโมยนั้นก็โอเคงั้นเราก็ถอนทัพไปก่อนกันละกันยังไม่ต้องยุ่งเพราะว่าตอนนี้มีคนมาขวางแล้วซาโตชินะครับผมที่หลุดจากลาติอัสไปตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้ไปเจอกับคานอนตัวจริงครับผมซึ่งพอเป็นคานอนตัวจริงปุ๊บเขาก็สามารถพูดได้ก็จะมีมุมพูดกลับไปว่าเฮ้ยเธอเป็นใครฉันไม่รู้จักเธอนะก็ว่ากันไปซึ่งตอนนี้ซาโตชิก็น่าเสียไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็หลุดจนมาได้ถึงสวนแห่งความลับของเมืองนี้นั่นก็คือสวนที่มีลาติอัสแล้วก็ลาติโอสอยู่นั่นเองครับแล้วการได้เจอกับลาติอัสตอนแรกนะครับผมเราก็จะได้เห็นว่าลาติอัสนั้นเขาเป็นน้องสาวนะครับผมแล้วก็จะมีพี่ชายอย่างลาติโอสนั่นเองครับลาติโอสเนี่ยดูแล้วก็ความแบบอยากปกป้องน้องสาวด้วยแล้วก็ภาระหน้าที่ที่พวกเขาต้องอยู่ในสวนแห่งความลับนี้เพื่อที่จะปกป้องเมืองในฐานะผู้ที่ถือครองการควบคุมพลังของไอหยดน้ำแห่งจิตใจใช่ไหมเขาก็จะมีมุมระแวงคนที่บุกเข้ามาแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลาติอัสเองก็เป็นคนเกลี้ยกล่อมเองนี่แหละด้วยความถูกใจซาโตชิเนาะแล้วทีนี้นะครับก็ได้เจอทั้งคุณบองโกเล่ได้เจอกับทั้งคานอนเป็นเรื่องเป็นราวก็จะมีการพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวว่าเมืองเนี้ยถูกปกป้องมาตลอดโดยลาติอัสแล้วก็ลาติโอสนะที่จริงลาติอัสลาติโอสสองตัวเนี้ยเขาเหมือนกับว่าเป็นลูกหลานของลาติโอสลาติอัสที่ปกป้องเมืองนี้มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วอ่ะก็ถือว่า เป็นภาระหน้าที่ของโปเกมอนมังกรพลังจิตสองตัวนี้นี่เองครับซึ่งก็มีการเล่นสนุกกันไปเนาะแล้วซาโตชิเองก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอกับลาติอัสแล้วก็ได้เจอกับลาติโอสตรงนี้สุดท้ายคือก่อนจะจากกันไปเนี่ยคุณวองโกเล่ก็จะบอกกับซาโตชิว่ายังไงก็ตามสวนแห่งความลับนี้เรื่องราวของลาติอัสลาติโอสตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มีการเล่าขานอยู่ในเมืองนะแต่ว่าในสวนแห่งนี้ที่มีลาติอัสลาติโอสอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ถูกคนรู้กันอย่างแพร่หลายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยซาโตชิช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับหน่อยนะออกไปก็คือแบบว่าออกไปเงียบๆเฉยๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก่อนที่ซาโตชิจะกลับไปนะครับก็นึกขึ้นได้เรื่องหนึ่งว่าตอนนั้นน่ะลาติอัสเขาปลอมตัวเป็นคานอนแล้วทีนี้เนี่ยสองคนนั้นก็ดูจะเล็งๆคานอนที่อยู่ในร่างลาติอัสแต่ที่จริงแล้วมองออกว่าเขาต้องการได้ตัวลาติอัสนั่นเองครับก็เลยจะมีการเตือนส่งท้ายไว้นิดนึงเนาะว่าให้สองคนนั้นระวังตัวไว้แล้วพอซาโตชิแยกจากกลับออกมาปุ๊บนะครับผมสองคนนั้นแม่งก็บุกเข้ามาในสวนนี้ได้จริงๆครับพอบุกเข้ามาได้ปุ๊บนะครับผมคุณวองโกเล่กับคานอนก็ทำอะไรไม่ได้เนาะโดนโปเกมอนของทั้งสองคนนั้นจับตัวเอาไว้โดยที่ว่าซันน่าเขาก็จะมีโปเกมอนคู่หูเป็นเอฟี่และก็คนน้องอย่างริองก็จะมีโปเกมอนคู่หูเป็นอาเรียดอสครับซึ่งสองตัวนั้นนะครับก็เพียงพอแล้วที่จะเล่นงานคนที่ไม่ได้มีโปเกมอนใช้ต่อสู้เป็นเรื่องเป็นราวเนาะคือคุณวองโกเล่และก็คานอนก็ถูกจับตัวเอาไว้ด้วยประการฉะนี้แล้วทั้งสองคนนั้นนะครับด้วยวิทยาการต่างๆหรือเรื่องราวที่เขาสืบมาทั้งหมดเนี่ยมันก็สามารถทำให้พวกเขาสาวไปถึงการใช้เครื่องอุปกรณ์ยุคโบราณที่สามารถขับเคลื่อนพลังโดยมีลาติโอสนั้นเป็นตัวขับเคลื่อนได้นั่นเองครับที่จริงเนี่ยตอนแรกจะจับลาติอาสมาเป็นตัวขับเคลื่อนพลังด้วยแต่ว่าลาติอาสนั้นสามารถหนีรอดออกไปได้ก่อนโดยพอคานอนกับคุณบองโกเล่ถูกจับไว้เนี่ยก็คาดหวังว่าลาติอาสจะไปตามพวกซาโตชิมาช่วยให้จงได้เลยนะแล้วลาติอาสก็มาจริงๆครับผมคือตอนแรกมาเจอปุ๊บก็มีการพูดคุยกันกับพวกซาโตชิเนาะมีการอธิบายว่าตอนนี้ไอ้ภัยคุกคามสองคนนั้นที่ตอนแรกจะจับตัวลาติอาสอย่างเงี้ยเขาก็ได้โผล่มาแล้วก็จับตัวสองคนนั้นแล้วก็จับพี่ชายฉันไปขอให้ซาโตชิไปช่วยหน่อยซาโตชิเองก็จัดให้นะครับผมไม่ทิ้งลาติอัสอยู่แล้วไหนๆเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแบบนี้โดยตอนนี้นะครับผมความกลัวของคุณวองโกเล่ก็คือว่าถ้าเกิดว่าสองคนนี้เขาเอาหยดน้ำแห่งจิตใจไปใช้ในทางที่ชั่วร้ายปุ๊บเนี่ยนะครับคำสาปของหยดน้ำนี้มันจะทำให้เมืองนี้จมลงสู่ทะเลแน่นอนแล้วทีนี้นะครับก็พยายามที่จะหยุดยั้งให้สองคนนี้ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ได้ไหมทั้งซันน่าแล้วก็ริองเขาไม่ฟังอยู่แล้วครับผมเขาต้องการที่จะใช้พลังนี้ในการที่จะครอบครองโลกแล้วก็เป็นใหญ่ของเขานะโดยความน่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือว่าไอตัวระบบเครื่องโบราณที่ทั้งซันน่าแล้วก็ริองเขาจะใช้นะครับมันมีระบบป้องกันตัวอย่างหนึ่งที่เสกให้มีโปเกมอนฟอสซิลเนาะตอนนั้นเท่าที่เห็นก็คือจะเป็นคาบูท็อปส์แล้วก็เป็นปูทาร่าเนาะที่ออกมาอาละวาดแล้วทีนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยอธิบายได้ว่ามันเกิดความคลุ้มคลั่งของระบบที่หยดน้ำเนี่ยถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดเพราะที่จริงแล้วเนี่ยไอ้สองตัวนั้นควรจะเป็นโปเกมอนที่พิทักษ์เครื่องนี้ไว้แล้วทีนี้เนี่ยครับพอเครื่องมันทำงานไปเรื่อยๆปุ๊บพวกซาโตชิที่กำลังเร่งมือจะมาช่วยหยุดไอ้เครื่องตัวนี้เนาะตอนแรกก็คืออุปสรรคนิดนึงนะครับว่าสองพี่น้องนั้นนะครับเขาควบคุมไอ้การใช้พลังงานตรงนี้มันก็ทำให้มีคลื่นน้ำต่างๆจะมาเล่นงานซาโตชิที่คิดจะเข้ามาขัดขวางใช่ไหมครับซาโตชิเนี่ยร่วมมือกับลาติอาสกันเป็นหลักเนาะในการที่จะบุกเข้ามาเพื่อที่หยุดสองคนนี้แล้วก็จะมีคาซึมิกับทาเคชิที่คอย support อยู่ด้านนอกที่ว่า เขาเนี่ยจะต้องใช้โปเกมอนในการที่จะช่วยไม่ให้คาบูท็อปกับฟูทาร่านั้นน่ะมันออกมาเล่นงานซาโตชิได้นะครับแล้วทีนี้พอซาโตชิบุกเข้าไปเพื่อที่จะช่วยทั้งคานอนคือช่วยสองคนนั้นมาได้เสร็จแล้วนะครับแต่ไอ้ส่วนท่อนพลังงานที่มันจับตัวลาติโอสเอาไว้นะครับตอนแรกก็คือมันยังไม่หยุดนะพวกซาโตชิเองก็ต้องพยายามที่จะหยุดไอ้เครื่องนั้นให้จงได้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยคือหยุดจนได้นะครับแล้วทีนี้ไอ้ตอนหยุดเครื่องนั้นนะครับก็จะทำให้ริองที่ควบคุมพลังงานอยู่นั้นก็มีการชักกระตุกเล็กน้อยนะครับก็คือแบบพลังงานมันหยุดกระทันหันอย่างนี้นะครับพี่สาวก็เป็นห่วงนะเข้าไปดูน้องสาวแล้วว่าเป็นยังไงแล้วทีนี้หันไปอีกทีนึงไอ้หยดน้ำแห่งจิตใจเนี่ยมันแปดเปื้อนไปแล้วแล้วพอจะไปสัมผัสปุ๊บพลังงานตรงนี้มันก็คลุ้มคลั่งมากยิ่งขึ้นหยดน้ำแห่งจิตใจตัวนี้คือเป็นไปตามคำทำนายแล้วครับว่าเมื่อมันเข้าสู่ความแปดเปื้อนมีผู้ชั่วร้ายจะเอามันไปใช้ในทางนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดหายนะขึ้นนะครับซึ่งฉากนั้นผมว่าค่อนข้างจะ impact นะในแง่ที่ว่าคือมันเป็นเมืองที่เหมือนกับว่ามีน้ำทะเลไหลผ่านและคราวนี้นะครับไอ้ส่วนพื้นที่ทั้งหมดมันดึงน้ำทะเลกลับไปเพื่อเกิดเป็นคลื่นสึนามิขนาดใหญ่มากๆใช่ไหมคือมันไม่ใช่แค่ว่าน้ำขึ้นแล้วก็แบบทำให้เมืองจมน้ำอย่างเดียวไงแต่มันจะเป็นคลื่นสึนามิยักษ์ที่คิดว่าทำลายเมืองนี้ได้ทั้งเมืองเลยครับแล้วขณะที่เมืองนั้นกำลังจะล่มสลายด้วยคลื่นสึนามินี้ทั้งลาติอัสแล้วก็ลาติโอสพุ่งเข้าไปใช้พลังของตัวเองในการที่จะหยุดคลื่นสึนามินั้นเอาไว้ครับผมซึ่งถ้าเอาพลังของลาติอัสกับลาติโอสตรงๆนะครับผมก็คงจะไม่สามารถที่จะหยุดไอ้ตรงนี้ได้หรอกครับแต่ระหว่างที่สองตัวนี้กำลังรวมพลังกันเนาะก็จะใช้คำว่าเป็นการสละชีวิตของลาติโอสครับผมลาติโอสเขายอมเสียสละตัวเองเพื่อที่จะแปลเปลี่ยนสภาพของตัวเองนั้นนะให้กลายเป็นหยดน้ำแห่งจิตใจแล้วก็ทำให้เมืองเนี้ยกลับสู่ความสงบได้อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมพอแบบลาติโอสเขาสละชีวิตตรงนี้ไปเสร็จแล้วน้ำทะเลที่มันจะกลายเป็นคลื่นสึนามิเนี่ยมันก็รวบกลับมากลายเป็นน้ำทะเลตามปกติแล้วลาติอัสตอนนั้นก็คือรอดชีวิตมาได้ใช่ไหมพอรอดชีวิตมาปุ๊บเขาก็จะมีการใช้พลังของเขาในการที่จะโชว์ภาพฝันให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าลาติโอสเนี่ยเขาทำเพื่อความสงบสุขที่มันสืบทอดมาอย่างยาวนานณจุดๆนี้จริงๆนะแล้วลาติโอสที่กลายเป็นหยดน้ำแห่งจิตใจอันนี้ก็ถูกเอากลับไปวางไว้ที่แท่นดังเดิมครับพอถูกเอากลับไปวางตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบแล้วทีนี้ไอ้สองพี่น้องตัวร้ายนั่นนะครับในแง่ของความวุ่นวายตรงนี้ที่เขาได้ก่อเรื่องราวทั้งหมดมานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าพลังเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่พวกเขาจะควบคุมได้ใช่ไหมสองคนนี้ก็เลยแบบว่าหงอไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีการแบบว่าพูดจาทะเลาะกันว่าพวกเราเนี่ยนะทำตัวเสี่ยงอันตรายอะไรแบบนี้ตลอดเลยน้องโทษพี่พี่โทษน้องกันไปนะครับก็จะเป็นพี่น้องทะเลาะกันแบบว่าเล็กๆน้อยๆครับซึ่งเป็นการทะเลาะกันตามสไตล์ของที่สองคนนี้เขาทำกันมาตลอดนั่นแหละนะอ่ะแต่ใดๆก็ตามแล้วพอเรื่องราวตรงนี้จบไปนะครับสองคนนี้เขาก็จะถูกจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่วงจบของเนื้อเรื่องปุ๊บเราก็จะได้เห็นว่าอยู่ในคุกกันครับผมเรียกว่าเกมกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วช่วงท้ายของเนื้อเรื่องก็จะเหมือนกับจะเป็นจุดซ่อนๆไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่เคยดูมูฟวี่ภาคสองมาก่อนนะครับคือจะมีตัวร้ายตัวหนึ่งโผล่มาในนิตยสารที่สองคนนี้เขาได้อ่านด้วยนั่นก็คือจีราดันนั่นเองครับผมซึ่งจีราดันเนี่ยผมเคยทำความเป็นตัวร้ายของเขาในมูฟวี่ของลูเกียไปแล้วเนาะอันนี้ก็ย้อนกลับไปดูกันได้ซึ่งอันนี้เหมือนให้เห็นว่าไอ้มูฟวี่เนี่ยนะครับมันจะมีการโยงกันอยู่ไงว่าเหตุการณ์ของตัวร้ายคนหนึ่งที่มันไปก่อเรื่องในมูฟวี่นึงแล้วคราวนี้พอมันอยู่ในมูฟวี่นี้ก็อาจจะมีแบบว่าแซมๆพูดถึงได้ซึ่งเนี่ยแหละครับสองคนนี้ก็ถูกจับเข้าคุกไปแล้วก็จบบทบาทของเขาโดยไม่แน่ว่าในอนาคตในมูฟวี่อื่นอาจจะมีโผล่มาอีกหรือเปล่าแล้วพอจบเรื่องราวของสองคนนั้นไปด้วยแล้วนะครับพวกซาโตชิก็เตรียมออกเดินทางกันต่อโดยก็ไปลาคุณบองโกเล่แล้วก็จะไปลาคานอนตรงนั้นน่ะมันจะมี จุดทิ้งท้ายไว้ให้เรานิดนึงนะครับว่าคานอนเนี่ยเขาไม่ได้มาทักทายพวกซาโตชิหรือว่าจะออกไปข้างนอกนะก็ฝากคุณมองโกเล่ทักทายไปด้วยกันแล้วกันและระหว่างที่พวกซาโตชิกำลังจะกลับไปนะครับผมซาโตชิก็จะได้เจอกับคานอนอีกครั้งหนึ่งครับผมในช่วงที่กำลังจะออกจากเมืองเนาะและก็ตอนนั้นอยู่ๆคานอนก็วิ่งเข้ามาจุ๊บซาโตชิครับผมซึ่งอันนั้นน่ะมันจะมีฉากที่บ่งบอกได้อยู่ว่าคานอนจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังอยู่ที่บ้านคุณมองโกเล่เพียงแค่ว่าเขาคงไม่ได้อยากมาอำลาซาโตชิขนาดนั้นนะครับคือแบบเกลียดการจากลาก็มีนะคนแบบนี้ที่ว่าจะไม่อยากมาเอ่ยคำอำลาด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าคานอนยังอยู่ที่บ้านตอนนั้นคนที่วิ่งมาจูบซาโตชิตอนนี้ก็ต้องเป็นลาติอัสนั่นแหละครับซึ่งถ้านับตามเรื่องแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นจูบแรกของซาโตชินะครับเออเพราะว่าอีกทีนึงที่เราเห็นก็คือตอน Gen หกที่จูบกับเซเลน่าใช่ไหมจูบแรกของซาโตชิณจุดนี้ก็ดันเป็นโปเกมอนด้วยเนาะแล้วก็ตอนที่จูบเนี่ยก็เป็นอีกข้อสังเกตนึงแหละว่าอย่างที่บอกพอลาติอัสเขาปลอมตัวเป็นมนุษย์อย่างคานอนอย่างเงี้ยนะครับเขาจะไม่สามารถพูดคุยสื่อสารได้โดยที่ว่าวิ่งมาจูบซาโตชิแบบงงๆตอนนั้นนะครับก็พอเป็นตัวการันตีได้ว่าไม่พูดไม่จาอะไรเลยก็เป็นลาติอัสนั่นแหละครับผมก็หมดไปนะครับผมในส่วนเรื่องราวของการผจญภัยที่ซาโตชิได้มาที่เมืองอาโตมาเล่ได้มาเจอตัวร้ายสาวสวยสองคนนะครับที่มีชื่อว่าซันน่าและก็ริองนะซึ่งสองคนนี้นะครับผมแม้ชื่อเสียงเรียงนามของเขาจะถูกเล่าขานเฉพาะใน movie นี้ว่าเขาเป็นจอมโจรมือหนึ่งเลยนะมันก็สมบทอยู่เหมือนกันนะครับกับการที่ว่าพวกเขาเนี่ยมีความสามารถมีฝีมือมีทักษะในการที่จะแบบว่าเจาะเข้าไปในนู่นในนี่เพื่อที่จะขโมยสิ่งที่พวกเขาต้องการได้เออเพียงแต่ว่ารอบนี้คือแบบไม่ได้ขโมยอย่างเดียวเอาของที่มีค่าตรงนั้นที่เป็นเป้าหมายเนี่ยมาใช้งานเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เกิดหายนะตามที่ผมได้บอกไปในคลิปนี้นั่นแหละครับถ้าผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคุณนางสองคนนี้นะครับหรือมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับลาติโอสลาติอาสที่เป็นตัวหลักของ movie นี้ด้วยเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ